สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะและผู้ปกครองทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจอกับครูพี่แอมในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะและจากคลิปที่แล้วนะคะเราได้เรียนในหัวข้อเรื่องแสงและเงากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะคะในเรื่องของเงาซึ่งเงานะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่เงามืดและเงามัวค่ะเด็กๆเอาละค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะข้อที่1ค่ะนักเรียนสามารถอธิบายการเกิดเงามืดและเงามัวได้นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพนะคะแสดงรังสีของแสงแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้นะคะและนำความรู้เรื่องการเกิดเงาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะเรามาทบทวนความรู้กันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของเงานะคะสำหรับเงาค่ะ ก็จะมักจะเกิดควบคู่กันกับการเกิดแสงนะคะโดยเราพบว่าเงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดขึ้นจากวัตถุต่างๆขวางกั้นทางเดินของแสงเอาไว้แสงจึงไม่สามารถเดินทางไปถึงหรืออาจจะเดินทางผ่านไปได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นซึ่งในที่นี้จะทำให้เกิดเงาบริเวณด้านฉากหลังของวัตถุนั่นเองค่ะ โดยการเกิดเงาก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่เงามืด เงามืดก็คือเงาของวัตถุในบริเวณที่ไม่มีแสงผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทเราเรียกว่าเงามืดค่ะ ถัดมาเงามัวก็คือเงาของวัตถุในบริเวณที่มีแสงบางส่วนสามารถผ่านไปได้ทำให้บริเวณนั้น มืดไม่สนิทนะคะก็คือบริเวณจุดนี้เลยเราเรียกว่าเงามัวค่ะ เอาละค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอการทดลองนะคะเกี่ยวกับเงามืดและเงามัวมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ โดยการทดลองดังกล่าวนะคะเพื่อที่จะพิจารณาขนาดของเงามืดและเงามัวค่ะจะอยู่ในหนังสือหน้าที่119และ120ก็ให้เด็กๆนะคะเปิดหนังสือดูประกอบไปด้วยจุดประสงค์นะคะในการทดลองก็เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการเกิดเงามืดและเงามัวได้และสามารถเขียนแผนภาพแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ค่ะ โดยปัญหาในการทดลองนะคะเราจะมาศึกษากันว่าขนาดของเงามืดและเงามัวจะขึ้นอยู่กับสิ่งใดบ้างซึ่งเด็กๆก็อาจจะเอาคำตอบหรือว่าสิ่งที่คิดนะคะมาใส่ในสมมติฐานอาจจะบอกว่าขนาดของเงามืดและเงามัวขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุค่ะกับแหล่งกำเนิดแสงและระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรานะคะเขียนจุดประสงค์นะคะ ระบุปัญหาและสมมติฐานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูการทดลองกันเลยนะคะ ในเรื่องของการเกิดเงามืดและเงามัวค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ตอน เงา มีลักษณะอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ใช้คลิปหูขาวหนีบแผ่นกระดาษแข็งกับแผ่นพลาสติกลูกฟูก เพื่อให้กระดาษแข็งตั้งขึ้นเป็นฉาก ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นติดกับดินน้ำมัน กล่องไม้ขีดไฟ และกระดาษที่ตัดเป็นรูปต่างๆ หาวิธีทำให้เกิดเงาของกระดาษที่ตัดเป็นรูปร่างต่างๆ ไม่เกิดเงา เกิดเงาบนฉาก เปลี่ยนจากกระดาษรูปร่างต่างๆเป็นกล่องไม้ขีดไฟ และดินน้ำมันที่ปั้นเป็นก้อนกลม สังเกตและเปรียบเทียบลักษณะของเงากับรูปทรงของวัตถุที่ทำให้เกิดเงานั้น ทำให้เกิดเงาของดินน้ำมันที่ปั้นเป็นก้อนกลมบนฉาก แล้วสังเกตลักษณะของเงาบนฉาก เลื่อนดินน้ำมันแล้วสังเกตลักษณะเงาบนฉากอีกครั้ง
เอาละค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองนะคะซึ่งจะทำให้เราสามารถเห็นรูปธรรมได้มากขึ้นนะคะว่าการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ สำหรับแสงและเงานะคะก็จะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอโดยเงาจะเกิดขึ้นตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงหากแหล่งกำเนิดแสงมีการเปลี่ยนทิศทางเงาก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางไปด้วยนะคะ ซึ่งขนาดของเงามืดและเงามัวเห็นไหมคะเมื่อกี้การทดลองนะคะก็เราจะพบว่าขนาดของเงามืดและเงามัวเนี่ยมีสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็จะขึ้นอยู่กับอะไรคะ ใช่ ขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุนะคะอาจจะเป็นดินน้ำมันอาจจะเป็นกระดาษที่ตัดเป็นรูปกระต่ายนะคะหรือว่าอาจจะเป็นกล่องไม้ขีดไฟนะซึ่งขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสงซึ่งเมื่อกี้ก็ได้แก่ไฟฉายนั่นเองนะคะและระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสง ตัวอย่างเช่น ในรูปซ้ายมือก่อนนะคะหากฉากรับแสงค่ะอยู่ใกล้วัตถุนะคะนี่ฉากรับแสงนะอยู่ใกล้กับวัตถุเราจะพบว่าเงามืดที่เกิดขึ้นจะมีขนาดใหญ่และเงามัวจะมีขนาดเล็กค่ะ กรณีที่2เราพบว่าหากฉากรับแสงอยู่ไกลจากวัตถุเห็นไหมคะวัตถุอยู่ตรงนี้ฉากรับแสงอยู่ตรงนี้เลยนะคะซึ่งกรณีที่วัตถุอยู่ไกลกับฉากรับแสงเราจะพบว่าเงามืดจะมีขนาดเล็กและเงามัวจะมีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะแสดงว่าระยะห่างของวัตถุนะคะกับฉากรับแสงจะมีผลต่อการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ ทีนี้จากลักษณะดังกล่าวนะคะเราสามารถที่จะนำสิ่งที่เกิดขึ้นมาเขียนเป็นแผนภาพรังสีของแสงแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้นะโดยแหล่งกำเนิดแสงก็จะมีขนาดเล็กเป็นจุดนะคะตัวอย่างนะแหล่งกำเนิดแสงอยู่ตรงนี้นะคะจากนั้นเนี่ยเราส่องไปยังวัตถุ ซึ่งสิ่งที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงก็คือรังสีของแสงนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรังสีของแสงก็จะไปกระทบกับฉากรับแสงซึ่งจะทำให้เกิดเงาบนฉากขึ้นนะคะพบว่าเงามืดจะมีขนาดเล็กนะคะแล้วก็เงา อะไรเอ่ยนี้เงามืดและก็เงามัวก็จะมีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ แหล่งกำเนิดแสงจะมีขนาดเล็กหรือเท่ากับวัตถุที่ใช้ในการกั้นแสงนะคะ ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงอยู่นี่ แล้วเราก็เปิดไฟนะคะ ให้รังสีของแสงไปกระทบต่อวัตถุนะคะ แล้วไปกระทบต่อฉากรับแสง ซึ่งจากลักษณะเราจะพบว่าเงามืดนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ แต่เงามัวก็จะมีขนาดเล็กนั่นเองค่ะ ปรากฏอยู่บริเวณบนฉากรับแสงนะคะ ถัดมาแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุที่ใช้ในการกั้นแสงนะคะ ตรงนี้เราก็อาจจะใช้ไฟที่มันมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะคะ ก็จะพบว่าเงามืดและเงามัวก็จะมีขนาดที่ต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดแสงด้วยนะคะ โดยจากลักษณะดังกล่าวนะคะ เป็นการทดลองเพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ สามารถที่จะบอกประเภทของเงามืดและเงามัวนะคะ รวมทั้งในส่วนของปัจจัยในการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ ว่า เกี่ยวข้องกับปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลทำให้เงามืดและเงามัวนะคะ มีขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งจากการทดลองดังกล่าวนะ ครูพี่แอมก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่ 125 ค่ะ โดยทำการสรุปความรู้เรื่องเงามืดและเงามัวนะคะ ลงไปในหนังสือหน้าที่ 125 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูพี่แอมก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ